อ่านหนังสือออก บอกเลขน้องได้ เข้มแข็งเกินวัย ฝักใฝ่คุณธรรม น้อมนำวิถีพุทธ โรงเรียนบ้านหมากเขียบ โรงเรียนดีบ้านเรา โรงเรียนบ้านหมากเขียบ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ มีพื้นที่ สิบสอง ไร่ สาม งาน เก้า ตารางวา เขตพื้นที่บริการ สอง ตำบล สี่ หมู่บ้าน นักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยห้า คน ครูและบุคลากร จำนวน สิบ คน โดยมีนายเสถียรลำพา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมากเขียบ การจัดกิจกรรมปลูกพลังบวก เพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กประถมวัย โรงเรียนบ้านหมากเขียบ ได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง มีการวางแผนนำชุดกิจกรรมพลังบวกไปจัดในกิจกรรมประจำวัน สอง นำชุดกิจกรรมปลูกพลังบวกไปบูรณาการกับหน่วยการเรียนรู้ หรือกิจกรรมหลักประจำวันของสถานศึกษา สาม จัดกิจกรรมตามชุดกิจกรรมปลูกพลังบวกอย่างต่อเนื่องและครบทุกกิจกรรม สี่ จัดมุมประสบการณ์ และป้ายนิเทศที่สอดคล้องกับกิจกรรมปลูกพลังบวก ห้า มีกิจกรรมที่หลากหลายให้เด็กได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมปลูกพลังบวก หก ใช้คำถาม อาร์ ซี เอ Reflect Connect Apply การสะท้อน ความเชื่อมโยง และการปรับใช้ในกิจกรรมปลูกพลังบวก เจ็ด จัดกิจกรรมให้พ่อแม่ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในกิจกรรมปลูกพลังบวกที่บ้านและสถานศึกษา แปด จัดเตรียมสื่ออุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวกตามแผนกิจกรรม เก้า ประเมินและสรุปผลการพัฒนาของเด็กที่เชื่อมโยงสู่ทักษะชีวิตของเด็ก และ สิบ มีการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่กิจกรรมปลูกพลังบวกของสถานศึกษาให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา พ่อแม่ผู้ปกครอง และชุมชนทราบ ได้แก่ เว็บไซต์โรงเรียนบ้านหมากเขียบ เฟซบุ๊กแฟนเพจโรงเรียนบ้านหมากเขียบโรงเรียนดีบ้านเรา จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ กลุ่มรายผู้ปกครอง กลุ่มรายโรงเรียน และหอกระจายข่าวในชุมชน เป็นต้น เพื่อลดนักดื่มหน้าใหม่ ผลการขับเคลื่อนกิจกรรมปลูกพลังบวก เพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ โล่รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับยอดเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ผ่านการประเมินรอบที่สาม นักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ปีที่สี่ติดต่อกัน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับดี กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม รางวัลนวัตกรรมเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาต้นแบบระดับดีเด่น โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษ รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสอง สำนักงานพระสอนศีลธรรม หลักสูตรพุทธบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาว เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัล Best Practice โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ พัฒนา Character Quality นักเรียนโรงเรียนวิถีพุทธ เชื่อมโยงชุมชน บ้านวัดโรงเรียน ระดับดีเยี่ยม คณะสงฆ์ภาคที่ สิบ อุบลราชธานี รางวัลระดับเพชร โครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยใช้หลักบวร บ้านวัดโรงเรียนในการพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัลห้องเรียนคุณภาพทุกห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อยของห้องเรียนทั้งหมด ห้องเรียนคุณภาพ สู่โรงเรียนคุณภาพ จบการนำเสนอ โรงเรียนบ้านหมากเขียบ โรงเรียนดีบ้านเรา ขอขอบพระคุณค่ะ